นะคะ เออ ลูกค้าเข้าปัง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  ดีจังนะคะ ของแม่นะคะ ไม่ใช่ของเรา อย่างนี้แหละมาทีเจ้าใหญ่ๆ ดีกว่ามาทั้งวัน เอ่อ The Fool ตอนนี้รู้สึกว่า คุณอาจจะใช้ชีวิตอิสระนะคะ โสดนะ ไม่ได้ ไม่ได้มีคู่ ไม่ได้มีแฟน ไม่มีคนคบคนคุยนะคะ คุณอาจจะ อยากโสดนะคะ อาจจะยัง สนุกกับตัวเอง รักตัวเองอยู่นะคะ รักตัวเองแบบรักพื้นที่ รักความ รักในสิ่งที่คุณมี อยาก อยากจะมีความสุขใช้ชีวิต โสดอย่างมีความสุขไปก่อนนะคะ ยังไม่พบใครที่ถูกใจ Eight of Wands อ่า ใจหนึ่งคุณก็อยากเริ่มต้นแหละ ไม่อยากโสดแล้วนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็ยัง อยู่แบบนี้มันก็สบายดีนะคะ อาจจะคิดอย่างนี้ Eight of Wands มาเนาะ อันนี้มันหล่นมา ก็เอาด้วยละกัน สามดาบเนี่ย เพราะว่าในอดีตเนี่ย คุณอาจจะ ถูกความรักทำร้ายมา คนรักหักหลังนะคะ เจ็บมาก มันไม่สามารถจะ มันเป็นบาดแผลลึกกันนะคะ สามหักหลังนะคะ สามดาบแทงข้างหลัง นะ โอเคค่ะ ปะ คราวนี้มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ หกเหรียญ อืม เขารู้สึกว่าคุณนิ่งนะคะ แล้วก็
ปิดแอร์ยัง
เขารู้สึกว่าคุณนิ่งนะคะ แล้วก็ หกเหรียญนะคะ Hermit นิดนึง อุปสรรคเยอะมากนะคะ โอเค ต้องทนนะ อยู่ข้างล่างนะคะ ข้างบนก็ไม่ไหวนะคะ ร้อน เขามองว่าคุณเนี่ย นิ่งนะคะ แล้วก็ ไม่ ไม่ได้ตามติดชีวิตเขาแล้ว ไม่ได้ไปส่องเขานะคะ เก้าไม้ reverse นะ แล้วก็ เขารู้แหละว่าความสัมพันธ์นี้มีการให้และได้รับที่ไม่เท่ากัน ไม่รู้ว่าคุณให้เขามากหรือว่าเขาให้คุณมาก นะคะ แต่ว่ามันไม่เท่าเทียมกันแน่นอน ความสัมพันธ์นี้นะ มันเลยต้องจบไป คุณอาจจะดีกว่าชาวราศีกันนะ ลัคนากัน ธาตุดินนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ อืมเขาอาจจะไม่ได้มีเหตุผลอะไรบางอย่างนั่นแหละนะ ที่ทำให้เขาต้องนิ่งกับคุณไป อาจจะเป็นคุณฝ่ายเดียวที่ เคยแบบดูแลเขาดีอะไรอย่างเงี้ยนะ นะตอนนี้เขามองคุณเป็นยังไง The Temperance นะ Queen of Coin The Fool อ่ะ เขามองว่าตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีฐานะมั่นคงทางด้านการเงินมากๆนะคะ เป็นระดับ Queen นะคะ Queen Pentacle นะ แล้วก็อิสระ นะคะ อิสระ คือปล่อยตัวโสดเลยนะคะ หลังจากที่ เลิกคบเลิกคุยกับเขาแล้วเนี่ย ก็ปล่อยตัวเองโสด นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐาน อาจจะย้ายกลับไปอยู่กับ พ่อแม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ติดตามดูชีวิตคนอยู่ก็ได้นะ เขาถึงได้รู้ความเคลื่อนไหวของคุณทุกอย่าง อืม อืม High Priestess อืม คุณอาจจะเป็นคนที่มีจิตสัมผัส มี sixth sense มีลางสังหรณ์ หรืออาจจะเป็นหมอดูเหมือน หมอก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่ มีโซ เอ่อ มีจิตวิญญาณ มี sixth sense อะสามารถ สัมผัสกับ นะคะ สิ่งลี้ลับได้ อาจจะมีเซนส์เรื่องนี้นะคะ High Priestess